สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนค่ะ มาพอกันทิพย์เลยจะพี่น้องกับแซบนัวครัวอีนางทิพย์นะคะวันนี้ก็สิมาในลุคแบบสดใสแหน่จักหน่อยค่ะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะทิพย์มีเรื่องมาบอกกล่าวพี่น้องนะคะ มาเอาบุญมาฝากอีกแล้วนะคะคลิปนี้นะคะทิพย์จะเฮ็ดโรงทานนะคะ
ครับผม
ซึ่งได้รับมอบหมายจากคุณป้านะคะ คุณแม่นะคะ คุณป้าอ่า คุณป้าอุไรพร้อมครอบครัวนะคะ ได้ติดต่อมาหาทิพย์นะคะ ว่าอยากให้ทิพย์เป็นสะพานบุญให้นะคะ ซึ่งคุณป้าเขาก็ได้โอนเงินมาให้ทิพย์ สองพัน บาทนะคะที่ให้ให้ทิพย์นี่เฮ็ดข้าวกล้องไปส่งหม่องเก่าเนาะเพราะว่าคุณป้าเพิ่นก็อยากให้ทิพย์เอาไปส่งอ่า
ครับผม อืม บุคลากรทางการแพทย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เงิน สองพัน บาทนี้ก็คือจะได้ห้าสิบกล่องนะคะ
ครับผม
ได้หาสิบกล่องพี่น้องคะทิพย์ก็เลยมาบอกบุญพี่น้องคือเก่า
แม่นครับเดี๋ยวมื้อนี้
นะคะตอนนี้ก็ได้เตรียมของแล้ว
เตรียมของแล้วแล้ว มื้อนี้สิพามาเบิ่งบรรยากาศคือเก่าคือเดิมครับแต่ว่า
ใช่ค่ะ ตอนนี้บรรยากาศดีๆเลย
เยี่ยมเลยมื้อนี้
ฝนตกแน่จักหน่อย
ฝนตกแบบ
ตกปรอยๆใช่
แบบดีอะน่าจะปิดร้านอะ
ตกแต่เมื่อคืนนี่แบบหนักเลยพี่น้องคะ
อืม
นะคะ ตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
อา โอเค ๆ เดี๋ยวเราพาเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยเรื่อยครับ
จ้ะไปแล้วไปเตรียมของกันต่อ
เนี่ย ทอดเนี่ย เนี่ยหยังอะ
เนี่ยหมู
ทอดเนี่ยหมูครับพี่น้อง เมนูอิหยังนี่
นี่เป็นเมนู อ่า
หมูทอด
อ่า หมูทอดกระเทียมค่ะ
อ๋อ คนทอดนี่ล่ะพี่น้อง บ่แม่นหมูดอก
กำลังเป็นหมูค่ะ
<chuckles>
กำลังอ้วนพี่น้องค่ะ
หมูทอดเทียมนะครับ
จ้ะ เตรียมไว้แล้วนะคะมักไว้แต่เมื่อวานเลยค่ะพี่น้องค่ะ
ฮ้วย คือหอมแท้
เพราะมันเจ้าหิวข้าวบ่เท่า อันนี้ที่มักไว้แต่เมื่อวานนี้พี่น้องไข่ค้างคืนใส่ในตู้เย็นเลยคืนนึงค่ะเพื่อที่จะทำให้หมูของเรานุ่มนะคะแล้วก็จะเข้าเข้าเครื่องปรุงได้ง่ายแล้วก็จะมีรสชาติที่อร่อยนะคะ
อืม อืม มันจั่งสิ เข้าเนื้อเข้าหยัง นัวเลิก
ค่ะ
บ่แม่นเค็มเดะพี่น้อง นัวเลิก นัวเข้าไปในเนื้อจั่งซี้นะ
เลิกเข้าไปในเนื้อ
<chuckles> เออ เลิกเข้าไปในเนื้อ
แล้วขออนุญาตถอดต่อเรียบร้อยแล้วถ่ายบรรยากาศต่อไปเรื่อยๆพี่น้องเบิ่งต่อ
ครับผม ว้าว เอาขึ้นแล้วพี่น้อง อุ๊ย คือตาแซ่บแท้
นัวแซ่บ นัวแซ่บบักแซ่บแต่ว่านุ่มนุ่มบอกได้เลยว่า หมูหมูทอดกระเทียมที่นี่แบบนุ่มมากๆเลยเพราะว่าเราหมักไปคืนนึง
อูมามิ อืม
ค่ะ
เยี่ยมไปเลย เอามาเบิ่งทางพี้พี่น้อง เนี่ย เนี่ยหมู เบิ่งเด้อพี่น้อง ดมดมเบิ่งแหน่ครับ โอ้ย ใส่ตอนใดมันซิมได้อะ นี่วะ <chuckles> อืม
นุ่มบ่บอกพี่น้องนะ
รายการครับพี่น้อง นุ่ม โอ้ย เอาลงอีกแล้ว รสหนึ่ง
กินยังค่ะ
เฮ็ดหยังอ่ะเจ้าอ่ะ
ปอกกระเทียม
ปอเฮ็ดหยัง
ทำเมี่ยงปลาค่ะ
สวัสดีค่ะหรือยัง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
เอาหมอสองพี่น้องหมอสอง
สาม
หมอสามตัวนี้ อุ้ยคือหลายเหรอ อุ้ย คุณน้องพี่น้อง อืม
เดี๋ยวสุดท้ายก็คือ อันนี้หมูทอดกระเทียมยังไม่มีกระเทียมเราก็เอากระเทียมทอด
อ๋อแล้วก็ไปทอดกระเทียมแล้วก็มาโรย
ค่ะ
อันนี้ก็หมักกระเทียมแล้วนะครับ
ค่ะ
มันได้กลิ่นแล้ว อันนี้แต่ว่าจะทอดกินทีนี้ โอ้ยเป็นยังไงคือบอกไทยวะ ไปอยู่ไทยไปอยู่ภาคกลางมาโดนพี่น้อง
โดนอยู่ภาคกลาง
ใช่
เรือ
<laughs> เอาเบิ้งข้างนี้บัดนี้ ข้างนี้ซอยหอมพี่น้องเอ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอาว่าหันคือบ่เป็นจังซี่
เป็นหยังเป็นไม่ลุยป่ะ
พี่น้องว่าอยู่ป้าบอกแล้วตอนทอดบอกป้าด้วยนะท้อง
อืม
อ๋อ
โตขึ้นเยอะเลยป้าจะเป็นผู้หญิง
โอ
อืม้
ย ก็ถือใจถ้าอยากได้ไม่ผู้ยิ่งไหมจ้ะ
โอ้ยยังคือผู้หญิงอย่าผู้หญิงมันสิคือแม่บ่
ว้าย
<laughs>
คือว่ายังซาน
โอ้ยหยอกเอ้ยเด้อพี่น้องเด้อ
อืม เราเอาไว้โรยหน้านะคะ จะได้
อ๋อ
สวยงาม
เอาไว้ห้อยทั้งหน้าผักชีโรยหน้า
จ้ะ ใช่
เฮ็ดงานแบบผักชีโรยหน้าพี่น้อง
เอาอีกแล้ว
<laughs>
เห็นมุกใดก็เป็นจังสี่พี่น้องเอ้ยบ่ท่านเพิ่น
อืม เออ
หัดสองสมองเลยสี่ตาบ่ท่านเสย
เออ
แม่นอยู่บ่เอามืดอยู่บ่
แมน ฮะ
มืดตายอยู่บ่
นี่
สอง
มืดตายอยู่บ่นี่
เอาเมินเมินเมิน
เออมึนอยู่แต่ว่ามันมีตาเดียว
เอ้ยอิหยังหือ
บักใบ
บ่ล่ะ
อืมเว้าเล่นเว้าหัวเด้อพี่น้องทางนั้นก็ดังไฟเฮ็ดหยังก่อนนะ
ปิ้งปลาจ้า
ไปเบิ่งใส่ฝาดูมือเห็นได้ไงเนี่ยพี่น้องโทรมาสั่ง
ใส่
นี่กะละมังเกลือ
พี่น้องเบิ่งไฟครับดูนะ เอามาโซ่แหน่
โอ้ย
ไซส์ใหญ่มากเล้
โอ ยเปรียบเทียบกับหน้าใหญ่กว่าหน้าณัฐพรอีกพี่น้องเอ้ย
ย จ้า
ใหญ่กว่าหยัง สิเล่นหยัง
การที่เราสกปรกนิดนึง
ใหญ่ก็หา
บ่มักสะอาดแต่ว่าชอบสกปรก
อืม
มันสะอาดค่ะแต่ชอบสกปรกนิดนึง
เอาคือแต่มันอย่างข้างในบ่บอกพี่น้อง
อ๋ออันมาเป่าไฟเสียจ้ะพี่น้องมื้อนี้ฝนตก ก็เลยได้มาย่างล้างบ้าน
อืม
เนี่ยปลาเมามื้อนี้
ปลาเมาออกจากตัวแล้วมื้อนี้
มาค่ะ ได้ตัวลองด้วยนี่
เออ
ตอบไงเหรอ
คักอีหลีวะ นี่ล่ะพี่น้องบรรยากาศ อั่น โดยรวมของทีมงานออยศิลป์ของเรา
อันนี้สิ
เด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเอาแม่
เพลงเพลง
เออ
เพลง
นี่ม่านคือสิ่งนะวะ
ไม่ว่าจะโดดดงดงงงูแต่ว่า
อืม อันนี้ก็ซอสกระเทียมอยู่ครับพี่น้อง เป็นการเจียวกระเทียม
คนไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวมันจะไหม้นะคะ
อืม คนละคน คนละคน คนละคน
คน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 
ระหว่างที่เฮ็ดโรงทานอยู่นั่น ลูกค้าก็มาคือกันครับพี่น้อง เมนูหยังนี่
ข้าวผัดทะเล
ข้าวผัดทะเล โนผัก โน โนหยังอีก โนซูก้า
โนผักหนึ่งธรรมดาหนึ่ง
อืม ไปอยู่ อั่น อเมริกาโดนก็เลยติดภาษานี้มาพี่น้อง อเมริกาบางนา
เมกะเมกะ
อันนี้แผนกแต่งของถ่านะครับ กำลังตักน้ำซุป เอ้า ซอยกันอย่างแข็งขันครับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ดีดีเป็นไห้คักมื้อนี้ โอ้ อยากนอน
มันแข็งบ่
นอนแข้งครับพี่น้อง นอนแข้งตาละห้าบาท โอ้ย
อ๋อเล่นเล่นมักนอนแข็งบ่
เล่นนอนแข้งพี่น้อง
อ๋อ
อ๋อ
ว่านายเลยเฮ้ยเนาะลืม
เจ้า
ตายตายตาย
เนี่ยเรื่องหยังล่ะฮะเนี่ย
กระเทียม
กระเทียวเจียม
เยี่ยมเจียว โอ้ยอยู่ข้างเจ้าของเนี่ย
อิหยังอีกล่ะ
ว่าว่าหัวมันติด นี่คือใหม่ไว้แต่ไอ้งอยขับพัดไปคือใหม่ได้ไหม
เอาเอาเอา
อืม
คนไหนได้
คนละคน คนละคน เบิ่งติล่ะพี่น้อง สองสาว โอ้ยบ่สาวแล้วล่ะผู้หนึ่ง
เว้ย
ไปกับสาวอยู่
สาวลูกสอง
แม่นบ่
สาวคือเก่า
ข้อยก็สาวอยู่ลางเทื่อ
สาวใส่ก็มาแรก
อืม
อ่ะก็ดีเรื่องเองเฮง
ให้มัน
เดี๋ยวมัน
เซาเปียกก่อน
เย็นก่อน
เอาโฟมบ่เป็นหยัง โอ้ มันบ่ร้อนปานใดเนาะ น้ำซุปเลาสิไหม้บ่ไวไว
เขาสอนซิมนะจ๊ะสอนซิมอยู่หุ่นแล้วเจ๊
อืม ตากล้องก็ย่างตำหม้อก๋วยเตี๋ยวตื่นเบิดพี่น้องเอ้ย เป็นอุ่นๆซั้นดอก ขอบคุณพี่น้องผู้ที่เพิ่นมาติดตามรับชมรับฟังเด้อครับเด้อ ที่ให้คอยแรงเชียร์แรงใจ นี่เฮามาเอาบุญอนุโมทนาสาธุนำกัน แม่นหยังอีกนี่
ปั้นน้ำปั้นจ้ะ
ปั้นน้ำปั่น สวัสดีครับพี่ผู้ช่วย
สวัสดีครับพี่น้อง
มื้อนี้คือได้มายามกลางเว็นบ่ได้เฮ็ดเวียกติ
แม่นครับบ่ได้เฮ็ดเวียกคิดฮอดอ้ายเลยมาหาอ้ายครับ
ครับผม <laughs> เล็กๆทำอะไรเล็กๆกำลังทำอะไร อาโคทำอะไร จ๊ะเอ๋ โคโคโคกระโคโคโค ชิเอา ถอยนะไม่ออกมานะหยุดเลยนะ พาพี่น้องมาเบิ่งสิ่งที่น่าสนใจ เมนูที่สองของเรานะครับ เริ่มขึ้นแล้วครับพี่น้อง ไม่ยังก็
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา โอ้ย เนี่ยข่อยสิจามตัวเนี่ย นั่น เอาลงถาไปแล้วครับ
ข้าวหมูสับนะคะ
เอาหมูสับ
ขอกระทะหน่อยไปหรือเปล่า
เอาหน่อยดอกพอดีอยู่
อืม โอเคขอตัวผัดก่อนด้วยจ้ะ
ครับผม ผ้านี่มาเบิ่งความสวยงามของอาหารก่อนบัดนี้พี่น้อง
ในกล่องก่อนเลย
บัดนี้จะเอาไปใส่กล่องก่อนเด้อบัดนี้ เบิ่งกระเทียมพี่น้อง
อ๋อ
กรอบๆแห้งๆ โอ้ยตาแซ่บแท้วะไปบรรจุภัณฑ์ ร่วมปลาก่อน
เอาช้อนเนี่ยตักเลย ตักอันนี้ออกไปเลย ยายยายยายไปก่อนทำแบบนี้ไปก่อนแล้วค่อยเติมทีหลัง
ยายยายยาย
ยาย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 
นะ
อืมแล้วค่อยมาเพิ่มให้มันเหลือให้มันครบกล่องก่อน
เป็นการซุ่มนะครับพี่น้อง ผู้ใดสิได้หลายได้น้อย
เอาใส่ทอกันอยู่
อืม ขอบคุณ
ลงบุญใหม่ห้าเนาะ
ครับคุณป้าอุไรพร้อมครอบครัว
เอาก็ค่อยได้บุญนำ
แม่นครับส่งบุญมาก
บุญนิมิต
บ่ว่าจะเป็นนกเจ้าบินเจยเจิดหนี้ความหักนี่สองเฮาทำไฟนะครับพี่น้องเกี่ยวยังกันวะ
มันจะใส่เนาะเสียปืนยิงนกตัวนี้ซะบ้า
ที่เว้าพญานะพี่น้องก็บ่มีเว้าบ่เป็นก็เลยเอาความเพลงมาเว้า ก็เลยมาล่ามจามจามาแล่แท้แถดไปจักหน่อยครับพี่น้อง ยังไงผัดกะเพราทั้งนั้น คุณ ผัดกะเพรากับตาแซ่บไปเด้อพี่น้อง คืออยากอยู่นะ <laughs> เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องสำหรับเมนูแรกของเราหมูทอดกระเทียมนะครับ เนี่ย เฮ้ยจะกินวะครับพี่น้อง หมูทอดกระเทียมยี่สิบห้ากล่องนะครับเดี๋ยวรอผัดกะเพราอีกสิบห้ากล่องเอ้ยยี่สิบห้ากล่อง
สวยงามมาก ยี่สิบห้ากล่องจ้า
อ่า มาแล้วพี่น้องผัดกะเพราของเรา อืม
ไม่สีเหี่ย
ผัดกะเพราทาโตโต้ โอ้ควรให้ทวนทวน
โอเค เรียบร้อย
เรียบร้อยครับผม
อุ้ย ทำอย่างนี้พี่ค่ะ
อ่าสอนน้องสอนน้อง อ่าแข่งแล้วก็ตบก้น
อืม
เอ๋เอ๋
กล่องลูกเนาะกล่องเดียว
เอ๋ เอ๋
เบิดแล้วล่ะ
เออ
รู้ไงเห็นแล้ว
คือว่าสอนน้อง
บ่คือเนาะ
เอาปิดบัดนี้
อืมเด้อ
<laughs> เอาทางนี้ ตักข้าวใส่
ผู้ใดผู้ใดติดผู้
อัดดีๆเด้ออัดดีๆ
ตักข้าวใส่ผัดกะเพราครับบัดนี้ เอาห้องหุงหม้อใหญ่ๆเลย
ค่ะ แค่มาตักข้าวเพราเร็ว
อ้าวตักผัดกะเพราบัดนี้พี่น้องคลิปนี้อาจจะยาวจักหน่อยเด้อครับพี่น้องเด้อ เพราะว่าบรรยากาศเฮาเฮ็ด
กะเพราค่ะ
ผัดเพราผัดเพรา เนี่ย กะเพราหมู นี่ครับผัดกะเพรายี่สิบห้ากล่องครับพี่น้อง เบิดผมตักข้าวใส่เรียบร้อยแล้ว ข้าวก็แบบได้หลายเด้อพี่น้องยัดๆเอาเด้อนะ กล่องส่งหน่อยแต่ว่าอิ่มหน่อยหนึ่งบูเด้อหมดเลย
เอามาข้าวหยัด
แม่นครับ เฮ็ดบุญเนาะเฮาบ่ได้มาค้ากำไรพี่น้อง ใส่ไปตามความเหมาะสม
อิ่มทั่วหน้า
ครับ เอาฟังนี้คิวถ้วยกำลัง ใส่ซอสเพียดนะครับพี่น้อง
ซอสเพียครับซอสเพีย
กำลังโหยซอสเพียด อ้าวหมูเทียม ทำการปิดฝาสวัสดีครับนักร้อง
สวัสดีครับผม
ครับผม นัดสิบโมงนะครับแต่ว่าเบิ่งเวลาผม
ว่า
นี่แหละครับเพิ่งมาหอดพี่น้อง <laughs> บ่ได้กดดันบ่ได้ว่าให้ครับพี่น้อง
เอ้า
อืมเรียบร้อยความบรรจุ โอเคเรียบร้อยครับพี่น้อง
ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เนี่ย
ตอนนี้ห้องก็ได้แพ็คใส่กล่องแล้วก็จัดใส่ถุงเรียบร้อยเตรียมเตรียมนำส่งพอดี
ครับผม
เที่ยงพอดีค่ะพี่น้องคะไปหอดกะสิบ่เกินครึ่งชั่วโมงเนาะประมาณยี่สิบนาที
ครับ แม่นครับประมาณยี่สิบนาที
ค่ะ นั่นแหละก็คลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณคุณป้าอุไรนะคะ พร้อมครอบครัวค่ะขอบุญกุศลนี่ที่คุณป้าได้เฮ็ดกระทิบนะคะ
ขอบคุณครับผม
ยังได้แบบว่าคิดน้ำเฮาให้ที่เป็นสะพานบุญให้ก็สามารถที่ได้บุญนะคะ ที่ก็อยากส่งมอบบุญนี้ให้คุณป้าคือกันให้คุณป้ามีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็มีครอบครัวที่ที่บ่เจ็บบ่จนคิดสิ่งใดขอให้ปรารถนาทุกอย่างค่ะ
ครับผม อ่าครับผม
แล้วก็ส่งมอบ
มีสิ่งใด
อ่า
สมหวังปรารถนาทุกอย่าง
อ่าอ่านั่นแหละ
อ่าส่งมอบ
ก็เลยลืมซ้ำ
<laughs> มาบัดนี้เราก็สิได้ขออนุญาตไปส่งมอบ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งดอกก็สิมาปิดคลิปนี้ก่อนลาพี่น้องไปก่อนสำหรับคลิปนี้เนาะ
ค่ะ
ขอบคุณหลาย ๆสำหรับ
ก็อนุโมทนาสาธุให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะคะ
ครับผมสุผู้ทุกคนร่วมกันอนุโมทนาเด้อครับเด้ออ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ